สวัสดีป่าลุง
เอาป่าลุงอีกเลยมาโปรดโกรธครับป่าลุงอยู่เบิด
อ้าว
อ่ะกำลังสิไปใส่ลอย
นี่ มาฮอดอันทางอุกกาบาตแล้ว
ทางใหญ่อินไงกลุ่ม
แล้วก็ทาง
เออเข้าทาง
มีร้านอาหารเปิดใหม่
อืม
เป็นแต่นั่งอยู่ปะ
อืม
นะ
เป็นตะหน้า
กำลังเดินทางไปหาหลานชายเนาะ
นี่ไง ฮอดทางอุกกาบาตแล้ว
ลงไปซื้อน้ำซิสะคอน
อืมโมเมนทรงอะไรวะ
นะ
ในหาดนี้เลย
ฟอด
โอเค
งามรีบอย
สีขี้ไร
นี่ไง
กระเทย
โปรเจกต์เขาเปิดเห็นได้เห็นหนังสือ
เออเออพอบ้านประกาศอยู่เศร้านี่
เขาเขาไปเห็นกัน
เศร้าบ้านนี่
มาได้ไหน
หลับ
เขาเขาเห็นเขาเห็นไอเจ็บพละแล้วก็ยังไปเห็นมาเมื่อก่อนนะ
อืมอืมอืม
เจดำ
แต่ว่าคันสองพันสิบเจ็ด
เธอจะไปไหน
เขาไปแจ้งแม่นเวลาเขาก็
สบายดีพี่น้อง
เปิดเขาก็เอิ้นโตเอา
บริบริแจ้งคือสามารถเห็นได้เลย
สิไปอัน
บอก
เออ ตอนนี้เขาเห็นเลย
เยี่ยมยามสมาชิก
น้ำ
ต้องแจ้ง
ใหม่พี่น้อง
อะไรมึง
ง่าย
ตามปี
ตามปี
สามปี
ของไอเจ็บ
พอแพงดอกให้เขาประกาศออกมาแบบนี้นะ
รถจักรบ่
รถใหญ่อะ
แน่คือมาถือแท้
ก็คุยเรื่องอย่างกันวะ
ของเราปีสองพันอะไรวะสิบสอง
อ๋อ
มันไม่ได้แพงเจ๊
บ่แพงเท่าว่าในนั้นนะ
เท่าไหร่
ก็ได้ก็
หกหมื่น
โอ้ยสองพันสิบสองเฮ้ย
เออขนาดสองพันสองยังหกหมื่นมันก็สิบ่แพงปานใดเนาะสะก่อน
บ่แพงพอบ่ฮอดแสนเนาะแต่ว่า
สองสามสี่สิบห้าหกสิบเจ็ดเท่านั้น
สิบเจ็ดถ้าเลยสิบเจ็ดไปเขาบ่เฮ็ดเด้
สิประมาณ เออสิประมาณสองแสนปลายสูงสุด
บ่ฮอดดอกบ่ฮอดบ่ฮอดแสน
โอ้ยบ่ได้บ่ได้สนะ
ก็แค่แสนนี่แหละ
ไปดาวเอารถอันมีหนังสือ <laughs> ดาวเอาเลยเนาะ
เขาเห็นก็คือสามารถเห็นเลยได้เลย
กำลังสิหาไอ้วันพี่น้องเอ้ย
เสียมาจอดไว้นะ
จอดไว้
อาศาสตร์บริไปไซนะ
จอดไว้ตารางมึงหั่นแหละ
อะไรเสียมาจอดไว้ซื่อๆนะ
อ่า ไม่อันอาม่าอะไรก็บอจอดซื่อๆแหล้ว
ซื้อมาประดับบารมี
ออกมาบ้านสีเขียวกะคีเอ่อ
อืม
ออกมาหน้าเจะดำกะคีเอ้า
แน่ทางตัวนี้นะกูเห็นกูหูแล้วว่ามันทะลุไปใส่
อืม
มันทะลุ
เห็นบ่แคนคันบ่เห็นก็ลุกยืนขึ้น
อัน มันทะลุออกไปวางวาด
ทางขึ้นภูเขาเห็นอยู่
วางวาดนี่นี่
วัด
เคยเห็นอยู่
เอากระดาษทิชชู่ออกเลย
เออ วัดพระใหญ่ๆนะเฮ้ย
อ่ะขึ้นนั่งอยู่เทิง
วาดอันนี้นี่บอลปั๊มน้ำมันนี่นะเฮ้ยนี่เองว่านะ
นั่ง
ปั๊มน้ำมัน
อืม
เนี่ยน้องบัว
อืมน้องบัว
มีฮอดบัวสีอันนั้นอันไหนสีน้ำเงินน่ะ
อืม
มันมีมี
อืม
นี่ได้เห็นบ่นั่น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 น่ะ
อุ้ย
บัว
งามอลีมึง
อ๋อที่เขาปลูกกันเด้ปลูกใส่กับ
สีม่วง
นั่นแหละบัวสีม่วงให้น้องต้นอะไรอยู่เฮ้ยตะคอน
สีม่วง บัวบวนและบัวแบะ
เออ
ลายแล้ว
เออ เองสิประคอบัดน้ำน้องเองมี
บัวยามมันบกอะเจ๊อ่าช่วง เดือนสี่เดือนห้าสิบปีแต่หัวโผล่เคเลเอามาโลด
เออเออเองจะไปเอา
พอฝนตกแล้วมันสิออกนอกนี่ครับมาพังไว้ช่วง
เอามาพังไว้เลยบอ
ช่วงฝนเริ่มตกอ่ะ คือเอามาเอามาปาไว้เลย
เออ
พอน้ำเริ่มนี่
เอาลงน้ำเลยบอ
มาขับมัน
เอาทางไปแคทเลยแคทบ่มาหลุดมา
ปาไว้ดินแห้งและ ฝนตกมามันก็ออกนอกขึ้นเลย
เออ เออเออเออ
ตามดู
ยามนะหัวมันบักหลายๆหนึ่ง
แต่แค่บอกว่ารถบ่
อืมอืม
บ่ สวัสดีพี่น้องจะเมาโหลดบ่ปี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 
ข่อยเมาคน เอารถพี่น้องตอนนี้เมาคนมึงดูทางร้านนี่หา
สาม
มันขากลับมาส่งเจดำลงไปเก็บยานางด้วยแถวนี้
สี่ห้าหกเจ็ดแปด
เอา
กูมาแกงมาให้
หาคนทางหลังนี่
ขามาไม่ได้มาทางนี้
อายา
ทางหน้า
จะลงแล้วลงเลยตอนนี้
อืม
ออก
ว้า
สี่โคตรบ่แม่นหนาคน
ตกมาก
เออแล้วจะมาหลับเองตอนได้เฮ้ยบัดนี้เอง
ดีไหมลูก
โอ้ย
เก็บอยู่นะ
นับเบิ่งดีๆ
เอาก็บ่ถือหน่อไม้มาแกง
หนึ่งสองสาม
อืม
มาไม่นะต้มไว้ตั้งแต่
สี่ห้า
เออต้มไว้นะ
มือเลย ตั้งแต่มือขึ้นไป
อืม อย่างเจ้าคือว่าซี่สะ
แต่ว่ามันพูด
มาหลับเต้งก็ได้ เต้งติ๊บเข่าวก็เอาลงน้ำก็เอาลง
เห็นบ่ทาง
เก็บเก็บยานาง
ทางขึ้นภูเขา
เออติ่งใบบักใหญ่ยานางนะซึ
อุ้ยซื้ออันแน่ไปหาเก็บเถอะภาษา
พันกี่
แคน
เขาได้เสียขาย
ซื้อก็ห่อละพันกีบห่อสำหัว
พันกี่ก็แกงเถื่อช่องเถื่อเนาะ
อืม
แคนโอ้ย่านลุงพาไปขายดิ
เนี่ยบ้านสวนนี่สักคน
วะ
ลุงบอยกำลังสิพาน้องแคนไป
บ่ได้เอามาขายได้น้องแคน
ไปขายตอนนี้
หืม
เสียว่าโปรดไม่ได้ดง
อืม
อยู่กับลิง
โอ้ย่านลุงเอาไปถิ่มไว้ดิมันคือมานำเสย
นี่นี่นี่ ไปจอดได้จอดนานเด้อเอาไปฟ้าไว้แล้วเราก็ไป
เอาแต่แคนสิหายแค่
มีหดสวนมักมี่พุ่นนะ
แค้นมาสิบ่ให้งากงากบ่
อยู่ในสวนมะกล้วยเด้อ
ไห้เสียงบ่ดังได้จะน้ำตาไหล
ให้เสียงแบบเพื่อเสือมาข้ามไป
โทรหาพ่อกับแม่ก็บ่ได้ โทรศัพท์ก็บ่ได้ถือ
เอาไปโพดกับมินนี่
เอา
อยู่
เอ้า
โดนลอย
มินนี่อยู่สวนมักมี่
จะสิลงอยู่ลูกจะสิลงอยู่สวนบักมิ
น้องแคนอยู่สวน
แปดสิบ
บอกว่า
สูงสุดก็ร้อยพอ
เจ้า
อย่านะ
ถ้า คนอยู่ตะกี้สิมีนะรถไถ
มานั่งเขาคนหน่อยเสียวคนหน่อยเมื่อนำ
ได้แต่ชิปปลายเนี่ยนี่หกเจ็ด
อืม
เนี่ย
สิบ
เออหากันคืนแรกเนาะน้ำนมทันมาดอก
บ่ลายกับน้ำถูก
จะอยู่อีหลันนะจะคืนพี่
เข้าไปเข้าหยอด
อันนี้ก็เก้าวะ
พวกลุงแห้งงามแล้วเขา
อีหลันนะจะคืนน้ำนมจังมา จะคืนจังน้ำน้ำนมจังมาอีหลัน
เวลารถจักรในขี่ไปจุบอยากได้
สองคืนสามคืนสามก็มา
ความหนาของมัน
คืนที่สามก็มาวะ
ดำมันได้บ่หลายโอ้ยคนบ่ใครสิดำจุมเฮาดำนาเป็นเดือนสองเดือนดำจะมีคนไม่ใช่ดำมีแต่คนไปบัดนี้ดำแล้วไปเขาออกแหละก่อกันนี่มันสิได้บ่เอาไปมาบนบนแล้วซ้ำฝั่งแต่กูปีหาป้าได้
วิ่งวิ่ง
ให้มันลงมันใจ
วิ่ง
ไปดำเลยไปดำมันบ่ทัน
ยาบ่ได้
แต่ยา
เจ็ดมือบ่ก็ใช้มือละสองขวดสองขวด
มันปวดมันใหญ่ไข่บวมมันนะไข่บวม
สันหลัง
มันยังบ่อักเสบ
บ่ถามแม่งอีพ่อ
หลังตีน
ทางตีนบ่
ไม่ใหญ่มิ่งมา
อีแม่อันนั้นก็ได้
บ่
ก็อีพ่อจี้เอาหน้าคนก่อนนะ มีปานอยู่แม่ใหญ่นี่
จักแล้วยังบ่ได้อาบน้ำให้
ท่านละเห็นบ่
ยังบ่ทันได้อาบน้ำอาบในให้ยังบ่เห็นแล้วเฮ้ย
โอ้ยพออาบน้ำให้แล้วน้ำอุ่น
หาเบิ่งกันกันนะบ่ไม้เมียนใส่บ่
โอนคนนั้นสิ
เพี้ยนเลยเด้
จักมือจะสิอาบน้ำให้
อามื้อนี้แหละให้เขาผ่าน้ำร้อนแล้วก็อาบให้มัน
คนเขาบ่ได้อาบบ่สัก
เขาเสร็จ
ห้องหมอเขาเสร็จซื่อๆหั่นแหละเขาบ่อาบให้ได้
บ่ได้ซาแต่เก่าเขาเอาลงซ้ำล่าง
เขาบ่เขาบ่เอาลงได้เดียวนี้แต่เขาเสร็จ
จับยืนพามือฟาด
อืม
ให้มันให้ให้ปอดมัน
เขาเห็นได้เจ๊ดำ
เดี๋ยวนี้
เขาเห็นได้
จับขาขึ้นมาแล้วก็พามือเขาพาด
เขาบ่แม่นสิย่านเจ็บได้จับยึงขึ้นมาแบบนี้พามือใส่มันก็ให้ขวาง
เออ
มันเขาสิย่านเจ็บ เจ้าแล้วค่อยจมอย่า
เออ
แม่นอย่าแต่เจ็บ
โอ้ยย่านลูกกูเจ็บเศร้าได้
เข้ามา
เขาไม่ได้สนใจได้
เขาจับมาเขากันนอนลงเขาแต่เอาผาก็ก็ก็เขาเลยเออเขา
เขาก็คือว่าย่านน้ำเมือกไหลลงคอเขาก็คุไหล
อ่า
น้ำมันออก
แม่น
จับเงือกพามือใส่แล้วแล้ว
อืม
เอ้าบ่ได้กินเบิดปลากว่าอะไรอันนี้นะ
เจ้านะโอ้ย
มึงจะไปกันดีเลยบัวคือหย่อยสะสะข่อยนี่พอปานนั้น
บ่
เอากินน้ำนั่นอีแม่อันอันนี้ก็หักนมสาวนมสาวนี่
เออ อันนั้นแล้ว
สาวนะมา
นมก็อยาก
มันบ่อยากนมเด้อ
เอาให้กิน
บ่ได้ให้อีเมหาให้คือก็ได้ว่าอยู่อัน
คนขี้ร้ายเอ้ย
บ่มีมันดับ
กำเย็น
เอออยู่บ้านทามีบ่
กกนมสาวนะเจ๊ดำ
อันนี้อันนี้
กุกนุ่มเช้าแล้วก็แกนอันอัน
กินนั่น
ตะปูดอัน
กินบ่ถ้วยหนึง
แพง
เออ
ต้มอาบนี่ยังใส่กกเป้าไม่เป้าบ่
ใบหนาด
เออไปอาบได้ก็อาบใบหนานะหน้าหนาอาบก็ใบเป้า
อาบบ่ได้บ่เจ๊ดำ
ใส่กันเลย
เฮาเล่นอยู่หน้าบ้านคืนไปได้มันก็บ่ควันดอก
หน้าบ้านไม่ใช่บ่มีบนนั่ง
เนาะก็นอนนี่แหละซะ
โอ้ย
เออฮอดมื้อเลยนะนี่เนาะของบ่เกิดยามมื้อเช้าเนาะไกลมื้ออีเลย
เจ็ดโมงเช้า
เจ็ดโมงเช้าบ่ออกนะอืม
ไผอืม
เจียนมให้กินแหละพี่น้องมึงเด้อมึงเด้อมึงเด้อ
รับเฉย
โอ้กินเด้อเอ้ย
เอ้ยยื้อ
ยื้ออีก
ขวดใหญ่พอดีเนาะ
ร้อยมาเบิ่งน่ะอ้ายดู
อืม
แม่นแท้กวดน้อยกว่านี้บ่มีบ่พี่
จักคนไปซื้อคนซื้อบ่เป็น
โอ้บ่เตรียมเมียน
เย้
กวดน้อยๆ
ยังอีกตั้งหึงว่ะ
ยังแค่นั้นเจ็ดเป็นมื้อต้องเตรียมแม่นและ
ซื้อกวด
บ่ก็นัด
กวดนมผ้า
น้อยๆ
ไว้กัน
อ้อม
ว่าสิไปยังสิไปอันเอ็กโกอยู่ได้วันที่สิบแปดเนี่ยวะ
นั่นนะ มันออกก่อนสิเป็น
มันออกก่อนที่สิบ
ที่สิบ
ห่วยขี้ข้านปานนั้นบ่บ่อยากกินจุกินนมบ่ได้นี่มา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 เบิ่งสิป้อน
คนอิหยังคือขี้คร้านแท้
เบิ่งสิป้อนเบิ่งอะ
เออ ของคนบ่ได้หิว มันบ่ได้ทันเหี่ยว
อะ
คันมันเหี่ยวมันก็อยากแหละ
เหนียว
โอ้ยเฮาบ่อ้า
นอน
สงสัยสั่งเจ้าพลังเฮ็ดตาหลับใส่
เอ้อโอ้ยนอนเฉยอีกโอ้
นอน
อืม
ปานนั้นติเฮ้ยหึ
มื่นตาแหน่กว่า
กินนมเฮ้ยกินนม
หรือว่าเป็น
กินนมมึงดูหะ
หากเอาดูดน่ะดูดอยู่
อืม
บัดเพิ่นหิวน่ะ
อืม
กลางคืนก็นอนเบิดคืนบ่
นอนบ่ได้หายบ่ได้อันนี้บ่ได้
เจ้า เจ้าบ่ทันได้ถูกบทให้ว่าจ้ะ
เอออีหลันตะวันเนาะรอนเป็น
คืนแต่คืนแรกแล้วบ่อีหลาดน่ะ
บ่ถือบดให้ระวังเด้อ
บ่นะฉันบ่ได้นอนอุ้มอยู่เบิดคืนนี่หลับดาวันน่ะ
เออ แสดงว่ามันบ่ขี้ไห้ซั้นมาค้ำมาคูนเด้อเฮ้ยบ่แม่นมาขี้ไห้
ห่วย อ้าปากหน่อยกว่า
อืม
คืออีมินก็ไห้คือ
เฮ้ย ฮึ
บ่
ใจสิขาดนี่แจ้นแจ้นแจ้น
โอ้ย
อืม
หมอเขาว่าหายแล้วมันดี ขยายปอด
อ้าว
อืม เด็กน้อยบ่หายแล้วมันบ่ดีว่าซั่น
อ้าว
เขา
ผิดอีกแล้ว เล็บเพิ่นคือสิยาวเนาะยาวอยู่บ่เล็บนี่
ดึงเอาเลย มันรวมใช่ปะ
ยาวหั้นแหละอืมมึงดู
โอ๊ย
อืม
โอ๊ย บ่อยากจับเดะ
อืมอืม
เออซี้นั่น
อืม
อืม
แข็งเลยฮะฮะ
โอ๊ยนิ้วมือคือ
นี่มือน่ะงามคือเสียงฮะ
เออ คือเป็นตาซังแท้นิ้วมือหั้นนะ
ฮะฮะ
อืม โอ๊ย คนขี้คร้าน
อืมอืมไม่เสียนี่ไหน
อืม
แขนคอแขนมันก็หลอดอยู่เนาะ
ง่วงนอนเด้นอนเดิกเลยนะเมื่อคืน.